Signature Andy Timmons
เอ ที
ร้อย
เอ ที ร้อย ซีแอล
อ่า เป็นชาวล็อกที่ใส่สูทอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีอีกแล้วครับผม
สวัสดีมากครับ
เอาขอพูดขอพูดตรงๆได้ป่ะ ระแวงว่ะ
<laughs> ยืนเป็นการ์ดอันนี้บอดี้การ์ดผมเอง
แล้วตอนแรกก็บอกไม่หาที่ไหนได้หานี่หว่า เอากับของมันต้องมีครับผม
อีก อี พี
อี พี นี้แหละ
อ่า
ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ ทู เค Music นะฮะกับในทุกๆช่องทางฝากด้วยแล้วกันกับ
ครับผม
YouTube Facebook ทุกอย่างเลยฝากด้วยแล้วกันนะครับ Line Open Chat เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับผมวันนี้ฮะตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับผมอยู่กับ
อ่าใช่ครับ แล้วก็เป็นตัวที่ ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงเลย
โดยตรงโดยตรง
ครับ
นะครับ Ibanez ครับ Signature Andy Timmons
เอ ที
ร้อย
เอ ที ร้อย ซีแอล
อ่า
Sunburst วันนี้นะครับผม
ก็เขามีอยู่สีเดียว รุ่นรุ่นนี้เขามีอยู่สีเดียว
อ่ารุ่นนี้มีรุ่นนี้มีสีเดียวนะครับผมแล้วก็สวยงามสุดๆว่ากันที่สเปคหน่อยเลยแล้วกันเพราะว่าตัวเนี้ย ก็ไม่ได้เป็นของใครเลยเอาเราเอาเข้ามาจำหน่ายเลย
ใช่ครับผม
นะครับผม feeling ที่ลองเป็นไงเมื่อกี้
ดีครับ เป็นกีตาร์ไฮโซนะตัวนี้
เหรอ
เล่นเล่นแล้วรู้สึกรวยขึ้นมาเลย จริง
มันให้มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย
เออแต่ว่าจากที่ฟังเมื่อกี้นิ่งมากจริงๆ
เล่นแล้วรวย ดี
นิ่งมากเลยเหมือนเหมือนตัวหลังกูเนี่ย
เสถียรมากเอ้า
ยืนยืนเป็น
อ่า
นะ
background เลย
คุณมือกีตาร์สูงวัยเอาไมค์ไปถามเขาหน่อยเมื่อกี้ที่เขาเล่นรู้สึกเป็นไง
เมื่อกี้รู้สึกยังไงฮะเมื่อกี้รู้สึกไงบ้าง
ตอนเล่น
ตกผมทำไมครับเนี่ย เอาหลับอยู่เหรอ
รับอยู่
เมื่อเมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้ตองลองเล่นรู้สึกไง
เสียงดีครับเสียงดี ครับ
ครับ
อ้าวโอเคมาว่ากันที่เจ้า Ibanez Andy Timmons ตัวนี้ครับผม
ครับผม
ครับผม
เพื่อนๆสเปคนะฮะก็คืออ่า body เป็น Alder
อ่า
ครับ
น่าจะเป็นเกรด <laughs> ดีที่สุดแล้วของ Alder
อ่า ครับ
อ่า
เท่าที่จะมีได้ผมมั่นใจคอเป็น Maple ครับอ่าฟิงก็บอกว่า Maple เหมือนกัน
หน้าขาวขาว
นะครับผมปิกอัพเป็น DiMarzio Cruiser นะเมื่อกี้ที่คุยกับน้องอาร์มไว้
Cruiser ครับสองตัวนี้
ครับผมเป็นตัว bridge เป็น humbucking
อ่า
ครับ
ตัว middle กับตัว neck เนี่ยเป็น mini humbucking นะเพื่อนๆเรายังไม่เคยอธิบายเพื่อนๆเลยเรื่อง
ใช่
mini hum พี่เต้ยบอกสักหน่อยหนึ่งมันมันต่างกับ humbucking ยังไง
ก็คือเป็น hum ตัวเล็กลงมาครับแค่นั้นเองเป็นเป็น single coil เป็น humbucking ที่อยู่ใน single coil ครับ
อืม
แค่นั้นเอง
คือขนาดเนี่ยมันจะเท่ากับ single coil เลยเพียงแต่ว่ามันฝังเส้นเส้นของ
ใช่ครับ
humbucking เข้าไป
มันก็จะได้ในเรื่องของอ่าสัญญาณที่มัน
ความหนาแน่น
หนาแน่นที่มันดีขึ้นแล้วก็
แต่ครับ
สำคัญเลยคือเสียงเสียงรบกวนเนี่ย
เสียงจีไม่มี
น้อย
ครับ
ใช่เสียงจีมันจะน้อยมากเพราะมันเป็นคือมันไม่ใช่ single coil ตรงๆไง pure ๆซึ่งที่เรา
อ่า
test กันเนี่ยมันให้ความรู้สึกอ่า twang นิดนึงด้วยนะมันคือไม่ใช่แบบว่า
มันคือมันคือ modern Strat ไงคุณ
ใช่มันคือ Modern Strat นั่นเอง
ใช่ไหมครับ
โอเคโอเคนะฮะแล้วก็ตัวนี้อ่า
อ่า
bridge นะฮะตัว bridge เป็น Wilkinson X Gotoh นะครับผมลูกบิดล็อกสายเป็นล็อกแบบข้างหน้า
อ่า
อ่า ล็อกข้างหน้าครับ
ที่น้องงามบอกนะครับผมหนึ่ง volume สองโทนสวิตช์ปิกอัพห้าทาง
ห้าทาง
นะครับผมผสมเสียงเหมือน
ไม่มีดึง
Strat เลย
อ่า Strat เลยครับ Strat
อ่าเพราะมันมันคือ Modern Strat นะครับเพื่อนๆ
แต่คอคือ feeling คือเป็นมิตร
กับ
เป็นมิตรกับมือ
ชาวไทยอย่างเรา
ชาวไทยอย่างเรามาก เล็ก
อ่า
ดี แล้วก็แบบเคลือบมาด้านด้วยนะครับไม่ไม่
อ่า
อ่า
ไม่มีแบบหนืดหนืด
ใช่
ตกลงมันเคลือบหรือ
โอ้โหดี
feel feel มันก็จะเออ
มันด้าน
เคลือบเคลือบมาแต่อาจจะเคลือบบาง
อ่า
อ่า แล้วก็
ใช่ไหมครับ ครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดที่คุยกับเอ่อพี่เข้ามาเนี่ยมันเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วที่ Made in Japan
อ่า
อืม
ใช่ก่อนที่จะย้ายไปที่อินโด
โอ
ครับ
ใช
อิน้โดก็จะเป็น
่
เอ ที สิบไหม
น่าจะประมาณนั้น
อ่าเอ ที สิบ
เอ สิบราคาก็จะย่อมเยานะครับแต่ตัวนี้ก็จะ high-end เลย
ครับ
รู้สึกว่า Japan เนี่ยจะเหลือตัวนี้นะครับ เอ ที หนึ่งร้อย ซี แอล กับเอ่อ
เอทีซี
ผมจำไม่ได้เอ ดี ซี สามร้อยมั้ง
อ่า
อ่าอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับผม
สั่งซื้อที่ร้านเราราคาพิเศษแน่นอน
อ่า
นะครับสั่งเข้ามาได้เลยทุกรุ่นนะไม่ใช่แค่รุ่นแพงรุ่นนี้รุ่นเดียวนะได้ทุกรุ่นเลยนะครับผม
อ่าครับ ใช่ครับ ครับผม
ส่วนราคาเท่าไหร่เนี่ยเข้ามาถามทักเข้ามาถามได้เลยท
อือี่ฮึ
เพจนะว่าเป็นยังไง
อ่ะเสียงขี้หน่อยเสียงขี้หน่อย
เอาเนี่ย <laughs> โอเคโอเค โห เนียนกริบเลยเนาะเพื่อนๆหวาน
ดี
นี่ถ้าเกิดว่าเรา
มากเลยอ่ะ
set up แบบว่าเข้ามือพวกเรานะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือออกจากกล่อง
อืม
นี่ออกจากกล่องเลยนะ
มาเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรทั้ง
ใช่
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยมาขึงเสียบแจ็คตั้งสายอย่างเดียวนะครับ
สิ้นเลยนะ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมแล้วก็ช่วงต้นเราก็น่าจะได้ยิน overdrive กันไปบ้างแล้ว
อ่า
ครับ
มาไปลอง high gain กันสักนิดนึง
high gain หน่อยฮะ
อ่ามันจะเป็นยังไง โอ้ย
มันเหมือนแบบ เป็นชาวล็อกที่ใส่สูทอะ
อืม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 
อ่า
แบบ
พูดถูกใช่ล็อกผู้ดีหน่อยไม่ไม่ได้หมายถึงว่าสไตล์นะแต่หมายถึงแบบ
เป็น
sound ที่มันให้
อ่า
อืม
ให้ออกมาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ยอดเยี่ยม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคืออ่ามันจะให้กลิ่นเขาเรียกอะไรนะให้ความรู้สึกเหมือน
ได้กลิ่นด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโทษที
มันให้ความรู้สึกคือยุคเราจริงๆอ่ะ
อืม
คือมันจะไม่ได้แบบเป็น modern มากแบบเหมือนวัดเสียไอ sound อุปกรณ์เหมือนไอตัว อาลิสอะไรนะ
อะอลิซิเดส
<laughs> ไอที่ที่เราเคยมาถ่ายหรือว่าแบบเป็น modern มากๆอย่าง Strandberg ที่เราถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยมันให้ความเป็นแบบยุคเราอ่ะได้แบบได้
อ่า มีมีไม้มีไม้
อืม
อ่ามันไม้แบบไม้แท้ๆได้ยินไม้แบบแน่นๆหนักๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
Ibanez Andy Timmons นะครับผมซึ่งทางร้านเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
อืม
ความรู้สึกหลังจากวันนี้เป็นไงบ้างฮะคุณอามเล็กๆน้อยๆใช่แล้วใช่แล้ว
ความรู้สึกที่ได้เล่นใช่ไหมครับอุ้ย ผมว่ามันเป็นกีตาร์ที่ใช้ใช้ใช้งานจริงได้ได้ดีมากนะ
โอนเลยไหมครับ
แหมมีถ้ามีเงินผมก็โอนไปแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็แย่ คือมันแบบ เล่นเล่นงานทำมาหากินน่ะสบายเลย ผมว่าอยู่ยาวแล้วก็แบบ
จริงนะไม่ได้คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย
ใช่
ว่าแต่แล้วอย่างยุคเนี้ยกีตาร์ราคาประมาณเนี้ยแสนแสนเก้าหมื่นถึงแสนเนี่ย
อืม
เล่นใช้ใช้ทำใช้ทำใช้ใช้ทำมาหากินกันแล้วนะ
อืมอ๋อใช่ถูกไม่
คือมันไม่ใช่แบบกีตาร์ที่แบบระดับสูงที่แบบว่ามันมันจะแบบว่าเป็นเก่าเก็บ
ดูแพงเกินไปแล้วไม่ใช่แล้ว อืม
คือเขาเอามาใช้งานจริงๆนะ
อืม
นี่เชื่อไหมว่า
ไม่เชื่อ
เชื่อเธอะ
เอา
อ่า
นี่คือหน้าตาดูผู้ดีแบบเนี้ย เล่น high gain โหดร้าย ผม
อืม
อืม
ว่าได้ เชื่อไหมว่าได้
อ่ะลองไหนมีไหนมี sound ที่ดีที่สุดที่โหดที่สุดของคุณ มันก็ยังใส่สูทอยู่ดีอ่ะ
อืม
พอมันเป็นไม่แต่ว่าพอมันพอมันเป็นไม้จริงๆอ่ะมันได้ความเคลียร์ความคมกลับ
อืมอืม
เออ
มานะเออคือดุแต่ว่าแบบว่าฟังง่ายเคลียร์ชัดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่แบบว่าสาย
ครับ
dark เหมือนแบบเหล็กๆแบบ
อ่า
อ่า
ประมาณนั้นแต่ว่าไปได้แน่นอน
แต่แต่ว่าคือ คือคือที่ที่ที่บอกก็คือว่าสามารถเล่นได้ทุกแนวแหละ
อืม
เออ
และที่สำคัญอ่ะคือ นี่คือ preset ของน้องอาร์ม <laughs> ที่มันเป็นของน้องอาร์มโดยเฉพาะยังไม่ได้จูนไม่ได้อะไรเลยเพื่อให้เข้ากับมันด้วยนะว่าเออจะเอาย่านไหนเพิ่มนู่นนี่นั่น
ใช่นี่เราเราไม่ได้ปรับอะไรเลย ครับ
no นะฮะไม่ได้ปรับเลยนะครับว่า
รีวิวกันสดๆเนี่ยแหละฮะ
ใช่ดีมากเพื่อนๆ
ครับ
ผมลองเล่นแล้วด้วยนะครับดีมากจริงๆนะครับจากใจคนขายและจากใจคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเรานะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยละกัน
กับ
นะฮะกับ Ibanez Andy Timmons ตัวนี้ครับผม เอ ที หนึ่งร้อย ซี แอล นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ Season Bird สวยงามมากเพื่อนๆใครอยากเข้ามาลองเสียงก็เข้ามาลองได้นะครับผมหรือถ้าใครอยากจะสั่งซื้ออะไรก็เอาสิ
ครับที่ คลาวซี่
นะครับผม
เหลือไม่เยอะแล้วนะฮะงานญี่ปุ่นนะครับ
อ่าใช่แล้วฝากไว้ด้วยนะฮะนะครับผมกับที่นี่ที่สาขาเลยก็ ทู เค Music นะครับ
ครับผม
ที่ บี ที เอส รับ สิบเอ็ด มารับชมกันได้นะครับใกล้จะเสร็จและที่เรา renovate กันอยู่
ครับผม
ฝากบอกไปในคลิปนี้ก็หน่อยแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งห้องเรียนด้วยแล้วก็ทางหน้าร้าน
อ่า
ใกล้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมใครไม่สะดวกออนไลน์ได้เช่นเดิม
ครับ
อ่า
ครับผม
นะครับผมเอาฝากด้วยวันนี้ขอบคุณน้องอาร์มแล้วก็บริการทางด้านนู้นด้วย
ครับผม
นะครับผมที่ที่ที่มาถ่ายไปหนึ่งคลิปแล้วก็มายืนเป็น prop ให้อีกหนึ่งคลิปนะครับผมเป็น prop ที่หล่อมากผมบอกเลยนะฮะอ่ะฝากติดตามในทุกๆช่องทางของ ทู เค Music ด้วยนะครับ YouTube Facebook แล้วก็ทุกอย่างแหละฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขึ้นเราไปแชทให้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าจะรีวิวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาพบกัน
ครับ ครับ
ครับผม
นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเล่นดนตรีให้มีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทิ้งทวนหน่อยคุณ
เอารูปเดิมเลยนะ
เดี๋ยวขัดกันขัดกัน ขัดกันขัดกัน
รอเล่นด้วยเรา
อุ้ย เล่นเลยครับ
โยนมาทำไม เล่นกีตาร์ไฟฟ้าไม่ค่อยเป็นด้วย